ทั้งหมดเจ็ดล็อกนะ ถูกขายไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมโหไม่น่าเชื่อนะ ไทยใหญ่ส่วนมากก็อาชีพของเขาก็เก็บพวกลำไยนี่แหละอาชีพเขาก็รับจ้างเนาะอย่างบางคนก็ไม่ได้มีบัตรประชาชนหรอกครับทีนี้ก็ เป็นอาชีพลูกจ้างเนี่ยก็ต้องเอ่อ ผ่อนกับเจ้าของที่ดินนะครับถ้าเกิดเจ้าของที่ดินก็ไว้ใจก็ไม่ได้มีปัญหา เนี่ยนะ ถูกขายไปหมดแล้วนะท่านผู้ชมนะเนี่ยแบ่งเป็นล็อกเนี่ย เนี่ยนะ ล็อกละหนึ่งงานงานละสี่แสนนะท่านผู้ชมนะ นี่นะ อ่าทีนี้เดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมเข้าไปด้านใน เออที่ดินเข้าไร่เข้าสวนมันก็จะเละนิดนึงนะเออสำหรับท่านที่กำลังมองหาเอ่อที่ดิน ก็คือทำไร่นะครับ ทำสวนนะครับ ปลูกข้าวนะครับเรียนเชิญนะ เออ จากแปลงที่ดินเนี่ย ไปที่ เอ่อ แหล่งงานนะครับ ตัวอำเภอนะ ก็เดินทาง น่าจะประมาณสิบนาทีก็ถึงนะครับไม่ไกลนะ เพราะว่าตรงเนี้ย เอ่อที่ผมมาสำรวจคุณป้าเนี่ย เนื่องจากว่าช่วงนี้มันหน้าฝนเนาะทางมันก็จะเป็นขี้เลนนะครับนี่นะ เมื่อกี้นี่ก็คุณป้าก็พามาเดินดูเนี่ยหญ้ามันก็จะขึ้นรกหน่อยนะ ตรงนี้ก็จะเป็นลำเหมืองนะท่านผู้ชมนะ เอ่อทั้งหมดนะครับหกไร่กับหนึ่งร้อยสี่สิบเจ็ดตารางวาเอกสารสิทธิ์เป็นโฉนดคุดแดงสองใบนะท่านผู้ชมนะ เป็นที่นาเนี่ยท่านผู้ชม ตรงนี้ก็เป็นแนวเขตของเพื่อนบ้านนะตรงนี้รู้สึกว่าเขา เอ่อเอาไว้คัดพวกลำไยนะครับ เนี่ยแปลงที่ดินของเราอยู่ตรงนี้ เอ่อความกว้างของแปลงที่ดินเนี่ยอยู่ที่สี่สิบห้าเมตร สี่สิบห้าเมตรนะท่านผู้ชมนะเนี่ยจากตรงเนี้ย ปึ๊บ ไปชนแนวรั้วนะครับ ความกว้างอยู่ที่สี่สิบห้าเมตรนะ แล้วก็จากแนวรั้วนะครับตรงไปเลย ความลึก อยู่ที่ สามร้อยห้าสิบเมตรนะครับ ไปชนต้นไม้ใหญ่ท้ายแปลงท่านผู้ชม เนี่ยนะรูปแปลงที่ดินเป็นรูปสี่เหลี่ยมผืนผ้านะครับ ตรงนี้ก็เป็นต้นสัก เมื่อกี้นี้ผมถามจากคุณป้าว่าแล้วเขาทำนาเนี่ย เออเขาเอาน้ำมาจากไหน ตรงนี้เป็นทางสาธารณะนะครับ น้ำมาจากตรงนี้เมื่อกี้นี้ผมโดนขึ้นบินเนี่ย ท่านผู้ชมจะเห็นในส่วนของแหล่งน้ำ ตรงนี้สมัยก่อนรู้สึกว่าเขาจะขุดหน้าดินขายอ่ะ แล้วตรงนี้เป็นแหล่งน้ำนะ ที่ชาวไร่ชาวสวนเกษตรกรนะครับ ที่เขาดึงน้ำเข้านานะ